แล้วถ้าต้องการเร่งรัดผลกรรมนิดหนึ่ง ปรารถนาแล้วแหมอยากได้เร็วๆเลย ให้ทำอะไรพระศาสดาบอกให้ทำสมาธิ ให้ทำสมาธิแปดระดับแรก ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สมาธิแปดขั้นตอนนี้ใครทำกรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันการรู้ลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอันยิ่งใหญ่นับประมาณไม่ได้การเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายกายคตาสติการเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้อยากให้พวกเราได้ฝึกทำได้ทั้งเวลายืนเดินนั่งนอน ทุกอิริยาบถทำได้หมด และเป็นเหตุให้เข้าสู่วิมุตติได้เลย ถ้าเราต้องการแค่ในทางโลกเนี่ย สมปรารถนาทางโลก ทำแค่ห้าอย่าง ศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญา หรือเว้นสุตตะอันก็ยังได้ศรัทธาศีลจาคะปัญญา ก็ยังได้ความสมปรารถนาในทางโลก ที่พระเจ้าตรัสว่าทำสี่ประการอันน่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาในโลกเนี่ย ก็คือหนึ่งโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม สองยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งญาติและมิตรสหาย อย่างที่สามเนี่ยขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน ใครอยากอายุสั้นมั่งไม่มีใช่ไหม ทุกคนยังไม่อยากตายอยากอายุยืน อย่างที่สี่เมื่อตายแล้วขอเราเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมสี่ประการที่ปรารถนากันในโลกจะสำเร็จด้วยธรรมสี่ประการ คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ผู้เจ้าไม่เอาสุตตะเข้ามาใส่ สี่ตัวนี้เพียงพอต่อความสำเร็จทางโลก แต่ถ้าโยมเพิ่มสุตตะไปอีกตัวหนึ่ง จะเพียงพอต่อการเข้าวิมุตติหลุดพ้น คือปรารถนาได้ถึงการสิ้นอาสวะอาสวะขยญาณไปได้ถึงนั้น ดังนั้นการสิ้นอาสวะ หรือการพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไม่อาจได้มาด้วยการปรารถนาเพียงอย่างเดียวนี่เรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ความแก่อย่ามีแก่เราเลยความเจ็บอย่ามีแก่เราเลย ให้โยมปรารถนาให้ตายก็ไม่ได้ มันได้มาด้วยการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ เช่นการไม่เบียดเบียนสัตว์ การไม่ฆ่าสัตว์อันนี้จะเป็นเหตุแห่งการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ การมีอายุยืน ต้องสร้างอย่างนี้ ไม่ใช่อยากอย่างเดียวว่าเอ้ยฉันอยากอายุยืน แล้วไม่สร้างเหตุให้ถูกต้อง เหตุแห่งการอายุยืน ในแบบ ธรรมดาทั่วๆไปมีอะไรอีกเช่นว่าพระองค์บอกว่า ให้เราบริโภคอาหารที่ย่อยง่าย ให้ทำความสบายให้แก่ตนเองบ้าง อย่าทำความลำบากให้แก่ตนเอง และให้รู้ประมาณในความสบายอย่าทำความลำบากให้แก่ตนเองมาก ทำความสบายให้แก่ตนเองและรู้ประมาณในความสบายด้วย ได้ความพอดีนะ แล้วเวลาบริโภคอาหารเนี่ยบอกว่า ให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย อย่าใส่จนเต็ม นี่สอนหมดเลยพวกนี้อายุยืนหมด อาหารจะย่อยง่ายอาพาธจะน้อย การภาวนาจะเป็นไปได้ด้วยดี การเป็นผู้มีท้องอันพร่องเนี่ยเกื้อกูลต่อการเจริญภาวนานี่ธรรมะเหล่านี้เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อความเป็นอยู่ความสุขในทิฏฐธรรม อยากอยู่ในโลกอย่างมีความสุข เอาคุณธรรมเหล่านี้ไปใช้ นะวันนี้มาเอาองค์ความรู้ของพระศาสดากันนะ จะได้ จะได้เลือกดำเนินชีวิตได้ จะได้เจริญทั้งทางโลกแล้วเจริญทั้งทางธรรมไปควบคู่กัน ทีนี้คนบางคนเนี่ยพระนางมัลลิกาเนี่ยบ่นกับพระพุทธเจ้า ว่าตัวเองเนี่ยรวยแต่ไม่สวย ทีนี้สวยจะทำยังไง พระองค์บอกว่ามัลลิกาเธอต้องไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ คนพวกนี้จะเป็นคนมีรูปงาม ผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก พวกนี้จะสวยส่วนการได้มาซึ่งโภคะก็ อย่างที่บอกศรัทธาศีล จาคะปัญญาเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งโภคะทั้งสิ้น และในพระสูตรนี้ก็บอกเหตุให้ได้มาซึ่งโภคะคือการ เป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์แต่ถ้าโยมให้ทานอย่างนี้แล้ว แต่กลับเป็นผู้ทุศีล พระศาสดาบอกกรรมมันก็ส่งผลเหมือนกันนะ พวกเราจะไปเกิดเป็นสหายแห่งสุนัขสหายแห่งช้าง ไปเป็นเดรัจฉานเนี่ยแต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน เพราะโยมให้ทานแต่โยมทุศีล <coughs> เนี่ยในหนังสือเรื่องทานมีบอกไว้ในหนังสือเรื่องภพภูมิก็มีบอกไว้ให้ เรา <coughs> เรามี เรามีผู้นำที่เก่งที่สุดเป็นสัพพัญญูเนี่ย ขอให้ช่วยกันใช้องค์ความรู้ของท่านด้วย นะนำพาชีวิต ก็จะทำให้ชีวิตของเราราบรื่นอาตมาเคยได้ยินหลายคนเนี่ยคิดว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยคงสอนแต่เรื่องการหลุดพ้นอย่างเดียว ถ้าจะรวยเนี่ยต้องไปบน จะต้องไปบวงสรวงจะต้องไปบูชาเทพเทวดาองค์นั้นองค์นี้ อันนี้เป็นความเห็นที่ผิด พุทธเจ้าบอกเลยว่า สมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหมดเนี่ย เป็นคนบอดไร้จักขุ ไม่รู้เหตุปัจจัยจริงๆว่า ทำยังไงถึงรวย ทำยังไงถึงได้มาซึ่งโภคทรัพย์ เขาก็เลยไปสอน การ บูชา การบวงสรวงการบูชาการบวงสรวงต่างๆเนี่ย มีผลเหมือนกัน แต่มีโอกาสที่จะมีผลนำพาไปอบายทุคติวินิบาตนรกได้ ถ้าการบูชานั้น ทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตาย แต่ถ้าการบูชานั้นไม่ทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายการบูชานั้น ยังมีโอกาสเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้แต่ยังไม่ได้ถึงความเป็นอริยะ ถ้าเป็นอริยะแล้วเนี่ยจะต้อง เข้ามาสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นหนึ่งเดียวถึงจะได้ความเป็นอริยะขึ้นมาปุถุชนกับอริยะเนี่ยวัดกันที่ไหน พระศาสดาบอกว่าวัดกันที่การรู้อริยสัจสี่ ความเป็นอริยะความประเสริฐเนี่ย ประเสริฐเพราะอะไร ประเสริฐเพราะว่ารู้หนทางเข้าถึงความไม่ตายได้ ศาสตร์ทุกอย่างในโลกเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ยังไม่สามารถ นำพาเราให้พ้นความแก่ความเจ็บความตายได้ พระองค์จึงตรัสศาสตร์ทั้งหลายในโลกว่าเป็นศาสตร์ของปุถุชน ไม่ใช่ของอริยะศาสตร์นั้นไม่ได้เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน ตรัสไว้ในเรื่องของอนุตตริยะหกประการสิกานุตตริยะการศึกษาที่ประเสริฐเป็นอย่างไรก็คือศึกษาคำของพระองค์นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราศรัทธาถูกต้องอันนี้เราชื่อว่าเรามีทรัพย์ผ่านไปหนึ่งละ มีศรัทธา มีศีล ศีลนี้พระองค์ชี้ไปที่ศีลห้า การมีสุตตะอันที่สาม นะสุตตะก็คือคำสอนของตถาคต เป็นผู้สั่งสมสุตตะมาก ฟังมากจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นจาคะ การเสียสละ การแบ่งปัน การให้การเสียสละการแบ่งปันนั้นต้องวางจิตอย่างไรพระองค์ชี้ไปที่ การวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ถ้าเรามีการให้โดยที่เรา วางจิตแบบอื่นเนี่ย พระองค์ตรัสสอนกับสารีบุตรว่า เราจะไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้นิสงส์ใหญ่ หรือจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีนิสงส์ใหญ่ ส่วนใหญ่จาคะการเสียสละการให้ของเราเนี่ย มีการวางจิตหลายแบบ ดังนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องทาน โยมจะทราบว่าการวางจิตในการให้ทานนั้น มีค่อนข้างมาก พระศาสดาตรัสบอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาก็เลยตัดสินใจให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ การวางจิตแบบนี้ จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะกลับไปตรวจดูทานที่เราให้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ เราให้ทานแบบไหน หวังผลกันไหม มีจิตผูกพันไหม มุ่งการสั่งสมหรือเปล่า ปรารถนาไหมเมื่อเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ พวกนี้ตั้งจิตแบบนี้จะไปเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะนี่คือผลใหญ่แค่นั้น แต่หลังจากตายจากเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะแล้วคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามีเป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยไม่ว่าเราจะวางจิต แบบอื่นเช่นว่า คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า หรือทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนหรือว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ เชื่อว่าในข้อที่ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจนี่ถูกสอนกันเยอะเหมือนกัน ให้ไปเถอะให้แล้วสบายใจมีความสุขใจก็พอแค่นี้ก็คงพอแค่ได้ผลใหญ่แต่ก็ยังไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ไม่ได้ความเป็นอริยะ ดังนั้นถ้าเราไม่เข้ามาเสพคบคำของพระศาสดาเราจะไม่รู้สัจจะความจริง ว่า ความจริงนั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นคนสองคนให้ทานคนหนึ่งวางจิตถูกต้องคนหนึ่งวางจิตไม่ถูกต้อง คนวางจิตถูกได้เป็นอริยะด้วย คนวางจิตไม่ถูก ยังไม่ได้ความเป็นอริยะยังเป็นปุถุชนอยู่เลย ทั้งที่มีการให้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราวางจิตถูกเนี่ยพระองค์บอกว่าจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์ สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามี เป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม นี่คือสิ่งที่เราไม่ ค่อยเคยได้ทราบกันมาก่อน ว่าแม้แต่การให้ทานนั้นเป็นอริยบุคคลได้ถ้าวางจิตถูกต้อง เป็นถึงอนาคามีนะ บางทีเราก็ไปมองหรือไปปรุงแต่งหรือไปฟังฟังกันมาว่า เป็นอริยบุคคลเนี่ยยากก็พูดกันไป แต่ไม่ได้ มาดูว่าพระศาสดานั้นตรัสไว้อย่างไร การวางจิตละความตระหนี่ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ เราไม่เคยวางจิตแบบนี้ เราลองคิดดูว่าเราให้เรามีการให้สักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเราจะวางจิตละความตระหนี่เราจะทำยังไง ก็ไม่ง่ายนะ วิธีอย่างหนึ่งก็คือถ้าโยมคิดว่าโยมหวังผลเมื่อไหร่ หรือคิดในแง่มุมที่พระเจ้าตรัสไว้เมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าให้ทานเป็นการดีทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ตัดความคิดนั้นไปซะ เดี๋ยวมันจะมาเหลือกรอบของการละความตระหนี่อันเป็นมลทินเอง ดังนั้นในการคิดทุกแบบ วางไปซะ มันจะมีการ การวางความคิดอีกหลายอย่าง เนี่ยถ้าใคร ได้หนังสือเรื่องทานไปพระองค์บอกว่า คนบางคนเนี่ยหวังได้จึงให้ทาน ภิกขุทั้งหลายการให้แปดประการเหล่านี้มีอยู่แปดประการอย่างไรคือหนึ่ง บางคนหวังได้จึงให้ทาน ให้ทานเพราะหวังได้ นะลองดูจิตตัวเอง ในบางครั้งเราก็เป็นใช่ไหม อย่างที่สองบางคนให้ทานเพราะกลัว อันนี้ก็มี ลองดูเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ของชีวิตนะ การให้ทานของเรามีหลายแบบ สามบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว เขาเคยให้แก่เราเราจะให้ทานเขาตอบสี่พระองค์ตรัสว่าบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจะให้เราตอบแทน อืมอันที่ห้า บางคนให้ทานเพราะนึกว่าการให้ทานเป็นการดีอันที่หก บางคนคิดว่าให้ทานเพราะว่า เราหุงหากินได้ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควรก็เลยคิดว่าให้ดีกว่า อีกพวกหนึ่งคิดว่าให้ทานเพราะ เมื่อเราให้ทานแล้วกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป พวกนี้อยากได้ชื่อเสียงก็เลยให้ทานเห็นไหม โยมลองดูผู้เจ้าเนี่ยมองทะลุจิตใจของมนุษย์สัตว์โลกทั้งหมดเวลาเราคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ละทิ้งไปละทิ้งไป เราจะให้ทานเพราะเราจะละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต เรามีมากแล้ว เรารู้สึกว่าหวงแหนถึงแม้จะมีมากก็ยังหวงอยู่ ละเลยสละละความตระหนี่ทุกครั้งที่มีการให้ พระองค์เรียกการให้ทานแบบนี้ว่า ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตหรือเพื่อประดับจิตหรือปรุงแต่งจิต พระองค์มีตรัสบอกอีกนัยยะอีก บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน พวกกันก็เลยให้ทานเขาชวนเราก็ให้บางคนให้ทานเพราะโกรธ บางคนให้ทานเพราะหลงบางคนให้ทานเพราะกลัว เยอะมากเลยมีการให้ทานในลักษณะแบบว่า ผู้เข้ามาสู่ถิ่นของตนเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ มาสู่ถิ่นของเรามาเยี่ยมบ้านเรา มาเยี่ยมครอบครัวเราเราก็เลยให้ทาน เอากินข้าวกันไหมเอาผลไม้เอาอะไรต่ออะไรมาต้อนรับกับสู้นี้ให้ทาน ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป ญาติพี่น้องเราจะไปเอาเอาเสบียงไปเอาให้ทานเนี่ย เท่ากับว่าทุกคนเนี่ยในชีวิตมีเรื่องของทาน เกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเลย มีการสละมีการละการให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้อันนี้ก็เยอะเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเห็นไหม เราจะหิ้วกระชงกระเช้าผลหมากลากไม้เอาอาหารไปให้ คนป่วยนี่ก็เป็นทานอีกอย่างหนึ่งให้ทานในสมัยที่ข้าวยากหมากแพง อ่าไม่ว่าจะเป็นทางชนบทชายแดนของเราหรือต่างประเทศเนี่ยพอมีข่าวว่า โอ้เขากำลังเกิดทุกข์พิกภัยนะเราก็เอาให้ทานกันนี่คือเหตุแห่งการให้ทานที่พระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้นะ ดังนั้นถ้าต้องการผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ เราให้ทาน เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน โยมมีการให้ทานแบบนี้บวกกับ มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สี่คุณธรรมนี้พระองค์บอกว่าให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว ตรัสไว้กับช่างไม้ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ แล้วก็มีการให้ทานโดยวางจิตละความตระหนี่ โยมเป็นโสดาบัน อันนั้นโสดาบันเนี่ยมีหลายนัยยะนะ ไปดูกันดีๆ รวบรวมไว้ให้แล้วห้าสิบกว่านัยยะ เวลาบอกว่าโสดาบันยากหรือง่ายอย่าไปนั่งคิดเอง ต้องดูว่าพระศาสดาตรัสไว้อย่างไรห้าสิบกว่านัยยะในการตรวจสอบ ความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเองทำไมจะต้องเป็นโสดาบันด้วย เราเจริญในชาตินี้ชาติหน้าเนี่ย โยมบอกโยมต้องการความเจริญในชีวิต เอาชาตินี้แหละเจริญ โอเคชาตินี้เจริญมีศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญา เจริญแน่แต่หลังจากเจริญแล้วเป็นยังไง เวลาเราเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบปีร้อยปี เตรียมตัวตายแล้วนะ และเคยรู้ไหมว่าหลังจากตายจากมนุษย์แล้วเนี่ยไปไหนต่อ ไปไหนดีเยอะ ส่วนใหญ่จะไปไหน ทราบไหม ถ้าเรา ความเห็นที่เรามันก็มีอยู่ว่าหนึ่งเราคิดเอง สองฟังเขามา หรือว่าสามฟังพระพุทธเจ้า มันก็มีอยู่สามช้อยหลักๆนะ ทีนี้ถ้าโยมวางความเห็นตัวเองไปก่อน ว่าตายแล้วเนี่ยจะไปที่ไหน วางความเห็นของผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้า ลองมาฟังพระพุทธเจ้า ผู้เจ้าตรัสไว้พุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐซึ่ง ตกทอดมา สองพัน กว่าปีเนี่ย พระองค์ตรัสว่ามนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ ที่ตายแล้ว แล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ย เหลือน้อยมาก พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บกับผืนดินทั้งโลกเนี่ย ในมหาปฐพีอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่า ดินในมหาปฐพีมากกว่าไอ้ที่ปลายเล็บเนี่ยเทียบไม่ได้ พระศาสดาบอกมนุษย์ที่ตายแล้วแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีก เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี เชื่อว่าคนที่ไม่เคยฟังพุทธวจนะ ไม่เคยได้ทราบพระสูตรนี้แน่นอน นะ <coughs> อาตมาถึงบอกว่า วางความเห็นเรา วางความเห็นคนที่ต่ำกว่าผู้เจ้าที่เราเคยฟังมาทั้งโลก และลองฟังผู้เจ้าดูว่าด้วยความเป็นสัพพัญญูของผู้เจ้าด้วยจุตูปปาตญาณ ญาณในการกำหนดรู้กรรมของสัตว์ว่าสัตว์ทำกรรมใดจะไปเกิดในอะไร ผู้เจ้าตรัสไว้อย่างไร ดังนั้นเมื่อพระศาสดาเราตรัสไว้อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่น่าเป็นห่วง อนาคตของตัวเอง นะ ตอนนี้ทุกคนต้องเป็นห่วงอนาคตของตัวเอง ส่วนใหญ่เราจะคิดว่าเฮ้ยฉันทำดีมาแล้วเนี่ยฉัน สวดมนต์ไหว้พระตักบาตรทำบุญ ผู้เจ้าก็ต้องมองออกอะว่าคนส่วนใหญ่ก็ทำกันนะทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่ทำไมผู้เจ้าพยากรณ์ขนาดนี้อ่ะ อืม หกพันกว่าล้านคนเนี่ยมันจะเหลือสักหนึ่งคนหรือเปล่านะ เคยมีคนคำนวณเนี่ยดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกเนี่ย เขาให้ดินปลายเล็บหนักหนึ่งกิโลนะ จะเหลือประมาณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ที่โยมจะรอดมาเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่ง นะนี่เอาแค่เป็นมนุษย์นะ อ่า ยากมาก ส่วนใหญ่จะไปที่ไหน พระองค์บอกจะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย อันนี้เรา เอ่อ วาดภาพอนาคตเราได้แล้วหลังจากเราตายว่ามีแววไปเที่ยวไปเที่ยวที่ที่ต่ำกว่ามนุษย์แน่นอน ทีนี้จะป้องกันยังไง ให้เจริญทางโลกเนี่ยนะ มันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่มันดีอยู่แค่ร้อยปี เคยมีคนถามผู้เจ้าถึงขนาดว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย กับโสดาบัน ใครเลิศใครประเสริฐกว่ากัน ให้โยมเลือกโยมจะเลือกเอาโสดาบันหรือเอาพระเจ้าจักรพรรดิ โสดาบันเหรอแหมเลือกฉลาดนี่ พระศาสดาบอกว่า พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้งสี่ เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายอาจได้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงส์ เพียบพร้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรในสวนนันทวัน เท้าเธอเนี่ยอิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วย กามคุณห้าอันเป็นทิพย์ แต่เมื่อตายแล้วเนี่ย เทวดามีอายุขัยทั้งหมดนะ เมื่อตายแล้วเนี่ยเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ชาตินี้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิชาติหน้าไปต่อในชั้นดาวดึงส์อีกแต่หลังจากตายจากดาวดึงส์ ก็ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นี่คือพระญาณของพระศาสดาของเราที่ตรัสเอาไว้ในพระสูตร ที่มีคนถามพระพุทธเจ้า นี่ก็ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถึงโยมจะมี ความเพียบพร้อมในสมบัติทางโลกเนี่ยแต่อนาคตที่เรา ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยมันไม่พ้นอบาย ใครคือผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏส่วนใหญ่จะได้ยินพูดกันว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม ซึ่งคำพูดนี้ ต้องเลิกพูดนะ ถ้าโยมพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดโยมจะเป็นโมฆะบุรุษ เหมือนกับภิกขุชื่อสาติ ที่เขาบอกพุทธเจ้าว่า วิญญาณคือสภาพผู้รู้สึกที่ไปภพนั้นไปภพนี้นะ จริงๆผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยพระองค์เรียกว่าสัตว์ ภาษาไทยเรียกว่าสัตว์ บาลีใช้คำว่าสัตตานังหรือสัตตะสัตโตสัตตาพระองค์ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ เห็นไหมพระองค์ตรัสบอกชัดๆว่าสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ศัพท์นี้คำศัพท์นี้อย่าเปลี่ยนนะเป็นคำศัพท์ที่สำคัญ จะไปเปลี่ยนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่ จะผิดทันทีเลย พระองค์ตรัสบอกกับสาติซึ่งสาติเนี่ยพูดว่าวิญญาณเวียนเกิดเวียนตายเนี่ย ไปในภพนั้นภพนี้แสดงว่าวิญญาณไม่ตายสิ วิญญาณก็ไปที่นั่นวิญญาณไปที่นี่ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิทันทีทำให้เราไม่สามารถถอนอุปทานออกจากสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณได้ พระองค์จึงตำหนิสาติเป็นอันมาก ถึงกับจะไล่สาติออกจากความเป็นภิกขุในธรรมวินัยนี้ด้วยบอกว่าเธอยังพอจะนับเป็นภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่ สั่งประชุมสงฆ์สอบถามว่าใครเคยได้ยินพระองค์ตรัสสอนอย่างนี้บ้าง ไม่มีใครตอบ บอกสาติ ตถาคตเคยสอนคำอย่างเนี้ยแก่ใครที่ไหนเมื่อไหร่ สาติก็ตอบไม่ได้พระองค์บอกว่าเรากล่าวว่าวิญญาณเนี่ย เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือ เว้นขาด วิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณ วิญญาณเกิดเพราะเหตุปัจจัยเว้นขาดจากเหตุปัจจัยแล้ววิญญาณน่ะมีไม่ได้ เหตุปัจจัยของการเกิดวิญญาณคือนามรูปคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่ตัวนี้วิญญาณเกิดดับตลอดเป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่ได้ไปเวียนเกิดเวียนตายที่ไหน แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งถูกเรียกว่าสัตว์ เข้ามาหลงยึดวิญญาณเข้ามาหลงยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้า เข้ามาเพลินพอใจกับขันธ์ห้า เป็นพุทธวจนะที่พระองค์ตรัสบอกกับราธะ ให้นิยามความหมายของคำว่าสัตว์ ราธะถามผู้เจ้าเนี่ยสัตโตเนี่ยคืออะไรเนี่ยผู้เจ้าบอกราธะ ความพอใจอันใด ราคะคือความกำหนัดอันใด นันทิคือความเพลินอันใด ตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์จำดีๆนะ เราจะเข้าใจความลึกซึ้งของคำว่าสัตว์ ไม่เหมือนกับสัตว์ในนิยามภาษาไทยนะหมูหมากาไก่สัตว์เดรัจฉานพวกนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะ เทวดาก็เป็นสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยสัตว์หมดเลย นี่แหละสิ่งที่ เวียนเกิดเวียนตายจริงๆแล่นไปสู่ ภพนั้นภพนี้นี่แหละสัตว์นี่แหละ ทีนี้สัตว์ก็จะได้อัตภาพเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่ ว่าจิตนั้นไปเกาะในอารมณ์ใดสัตภาพสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น ซึ่งเป็นอัตภาพที่มีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี